สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาจากคลิปก่อนๆที่ขวัญใจชาวทุ่งได้นำเสนอไปเกี่ยวกับ การแปลงเพศมะละกอนะครับ จากมะละกอตัวผู้ให้กลายเป็นตัวแม่ จากตัวแม่ให้กลายเป็นกระเทยเนื่องจากว่ามะละกอตัวกระเทยนี่ ดอกเขาจะดกแล้วก็หมากดกกว่าตัวแม่ แล้วก็ หมากของเขาจะให้ผลยาวเนื้อหนา สำหรับผลมะละกอตัวแม่นั่นจะต้น ผลใหญ่ๆปุ้มๆโป่งๆเปลือกบางๆ ซึ่งบ่เป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะลักษณะนี้ นะครับถ้าปลูกตำกินเองแม่นี่หรอกนะครับ แต่แต่เขาจังจะให้ดอกตัวแม่กลายเป็นดอกกระเทยแล้วก็ติดลูกดก ซึ่งวิธีเก่าแก่โบราณแต่พ่อแต่แม่เพิ่นใส่มาน่ะก็คือ การใช้ไม้แหลม หรือเหล็กแหลมตอกเข้าไปที่โคนต้นมะละกอเอามือนี้จะพาพี่ลองน้องลองเบิ่งนะครับ ทดลองไปพร้อมๆกัน มันจะกลายเป็นกระเทยบ่นะครับ มันจะเป็นกระเทยจะเป็นตัวแม่จะเป็นตัวผู้หรือจะมับ <laughs> อ่ะมาลุ้นไปพร้อมกันนะเดี๋ยวเขาจะเช่าทุ่งจะทำการตอก ปุละเงามันติดดินเลย ตอก จากต้นหนึ่งเออจากฝั่งหนึ่งให้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกัน เมียนพี่น้องถ้าเกิดตายมาเนี่ยรับผิดชอบน้ำกัน <laughs> อ่ะเรียบร้อยทะลุพี่น้อง อ่ะ โอ้ฟาดแห้งโพด มันจะบดตายยอดตอกได้มันจะตายยอดถือขว้านนี่มันซ้ำ <laughs> นะครับหลังจากตอกเรียบร้อยแล้วเขากับบำรุงเขาบ้านี่ นะครับการใส่ไม้แหลมเหล็กแหลมหรือหยังกะยาไปเฮ็ดให้มะละกอเกิดอาการบาดเจ็บจังซี่นะครับ จะเป็นการสร้างภาวะเครียดนะครับภาวะความเครียดให้กับต้นมะฮุง สิเร่งให้มะฮุงเนี่ยผลิตฮอร์โมนออกมาหลายขึ้น เพื่อกระตุ้นการออกหมากออกดอก หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ของเขา จาก เซลล์ตัวแม่ก็จะกลายเป็นเซลล์กระเทยนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับพี่น้องเคยบอกพี่บอกน้องไปแล้วว่าจะไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากการทดลองมาของหลายๆเจ้าหลายๆไร่ ทั้งส่วนวิชาการและก็ผู้เกษตรกรผู้ปฏิบัติเองปรากฏว่าได้ผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองเบอร์นะนะครับเพื่อจะเป็นหนึ่งในยี่สิบนะครับพี่น้อง ครับหลังจาก ตอกเข้าไปสิแล้วเขากับบำรุงเขาบ่เนี่ย ชาวทุ่งจะใส่บำรุงด้วยปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยหมักมูลวัวที่ ผ่านการย่อยดีแล้วมีขี้กระเดือนด้วยนะ มีใส่เดือนน้ำพี่น้องนี่ นะครับย่อยเรียบร้อย ล้วนซุยดีเอาใส่เข้าไปเลยนะครับพี่น้อง ต้นเดียว บำรุงเต็มที่เลยนะครับ เป็นปุ๋ยคอก ที่ผ่านการหมักและเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อ่ะ เป็นการใส่เพื่อไว้นะครับเป็นแต่เจ้าทุ่งจะเท ปุ๋ยหมักลงไว้ในนี้นะครับจะให้มันค่อยๆสลายลงไปซุ่มใส่กับใส่ไปเนาะนะ อ่ะ เป็นปุ๋ยหมักที่ผ่านการย่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เวลาหดน้ำเขาก็จะลดลงนั่นแล้วก็พร้อมกับลดลงในกระป๋องอันนี้น้ำนะครับเพื่อ หลังจากยุพุ่นเบิดนะครับยุนี่ก็จะค่อยๆย่อยสลายโดยกลุ่มจุลินทรีย์นะครับกลายเป็นฮิวมัสผสมลงในดิน แล้วก็แตกโตเป็นธาตุอาหารพืช ให้หมักแล้วกอเฮาดูดไปกิน ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเถอะ นะครับหลังจากถือตอกเข้าไปแล้ว <laughs> ถือไม้ตอกพี่น้อง <laughs> หลังจากถือไม้ตอกเข้าไปแล้วครับ มะละกอจะเกิดภาวะความเครียดแล้วก็จะเร่งปฏิกิริยาให้ผลิตฮอร์โมน ขึ้นมาเพื่อการเจริญเติบโตใหม่ การขืนซักซ่าอยู่บ่ได้ตายได้ลักษณะนี้สั่นนะครับ เช่นการตัดยอดเนี่ยมันก็จะแตกยอดใหม่เร่งผลิต เพราะว่าอยู่ในสภาวะที่ ธรรมชาติของพืชมันหู้ตัวอยู่แล้วใกล้สิตายแล้วหม้อสิตายแล้วต้องเร่งขยายพันธุ์ โดยการแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ เกิดตาดอกนะครับซึ่งนี่เป็นลักษณะพิเศษของพืชซึ่งบ่มีในสัตว์และก็ในคนคนพะงาบพะงาบใกล้สิตายนี่เร่งขยายพันธุ์เนี่ยบ่บ่ได้ <laughs> มิแต่สิตายเติม <laughs> บ่คือต้นไม้เด้นะครับอ่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเดี๋ยวเอาน้ำมาหดเจ้าหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหดน้ำเจ้าหน่อยพี่น้องมานี่ อ่ะ อ่ะใส่นี่น้ำพร้อมนี่ลงนี่น้ำ ลงนี่น้ำ ครับหลังจากเขาตอกเรียบร้อยแล้วตอกไม้นะครับ ตอกไม้เรียบร้อยแล้วเขาก็มาสังเกตการอยู่ประมาณ หนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนครึ่งนะครับมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับแรกๆเพิ่นจะบอกว่าถ้าหากมีการตอบสนอง ดอกมะละกอตัวเมียจะร่วงนะครับสิล่นไป แล้วจะแตกซ่อดอกออกมาซึ่งกลายเป็นดอกกระเทยว่าจะได้แตกออกมาใหม่นะครับเดี๋ยวมาติดตามไปตามๆกันไปพร้อมๆกันเนาะ เดี๋ยวเขาจะเช่าทุ่งจะทาย ให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นระยะระยะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่หลังจากเขาตอกตอกไม้นะครับพี่น้องเข้าไปที่โคนต้นแล้วนะครับ ส่วนข้างบนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นะครับมันสิล่นดอกที่เป็นอยู่แล้วล่นบ่ แต่หมากบ่ล่นนะครับจะล่นแต่ดอก เพราะว่ามันสิเปลี่ยนจากดอกตัวเมียเป็นดอกกระเทยไปสิเนี่ยมันจะล่นบ่เดี๋ยวจะมาติดตามพร้อมกันเนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้นะครับ อู้ฮอด อาคลิปหน้ามีหยังจะพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์คือเก่าล่ะสำหรับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ หาสาระมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ มาตอกมะฮุงตอกเหล็กไม้แหลมใส่มะฮุงเพื่อเปลี่ยนเพศมะละกอ จากมะละกอตัวเมียซึ่งบ่ค่อยดกหมากปุ้มๆบางๆให้กลายเป็นมะละกอกระเทยหมากยาวๆหนาๆอืมได้ราคาได้น้ำหนักว่าเอามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่ ภายใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ต้นนี้จะเป็นต้นที่โชคดีบ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันเนาะเอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีหยังจะพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งคลิปนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงพร้อมๆกันถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ